เจ้ารนหาที่ตายแล้ว
ผู้ดูแลโถงเย่ซิงฮาน ไม่ใช่ว่านั่นหยาบคายมากไปหน่อยหรอ
ผู้อาวุโสใหญ่ ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วย
ถ้าเจ้าพูดจาเหลวไหลเช่นนี้ งั้นข้าจะถือว่าท่านไม่ให้ความเคารพต่อนิกายเทพวงศาของเรา เซี่ยเอ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วง ตราบใดที่ตาเฒ่าคนนี้อยู่ที่นี่ แม้แต่นายน้อยของโถงศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทรา ก็ไม่กล้าต่อแยเจ้าอีกต่อไป
ตาเฒ่า เจ้ากำลังจะหยุดข้าด้วยตัวคนเดียวหรอ ขยะนิกายชั้นต่ำอย่างเจ้า คู่ควรที่จะมาเห่าหอนต่อหน้าข้าหรอ
ฮิฮิตาเฒ่านี่ตลกจัง ตาเฒ่า กล้าขู่สามีของเราเหรอ
น้อย ผู้เยาว์ ในตอนที่ตาเฒ่าคนนี้กำลังควบม้า พวกเจ้ายังนั่งเล่นดินเล่นโคลนกันอยู่เลย ตอนนี้ตายเพื่อข้าซะ
เสี่ยเอ๋อ
ทำไม ทำไมล่ะผู้อาวุโสใหญ่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ